สวัสดีครับผม อยู่กับบุญรอดดั้มTeamเช่นเคยนะครับ ย้ายเจ้าก้านยาวครับ มาทำอะไร เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะ เสร็จจากงานเก็บบ่อดินชั้นล่างสวยๆเรียบร้อยเสร็จแล้วปุ๊บ ผมก็เลยพาเจ้าก้านยาวมาทำการชักร่องครับ ชักร่องเพื่ออะไรฮะ ช่วงตอนปีใหม่ก่อนปีใหม่ปีที่แล้วปลายปีที่แล้ว ผมมาลองขุดดูครับดูดิ น้ำเต็มอายะเลย มันขุดไม่ได้น้ำมันออกน้ำมันซึม ผมก็เลยทิ้งเวลาไว้ฮะ พอมีเวลาเหลือผมก็เลยพาเจ้าก้านยาวมาชักร่องเอาไว้ เพื่ออนาคตครับเพราะอะไรต้องการชักร่องให้น้ำมันซึม ออกมาฮะ พอเวลา ผมเข้ามา ตักดินเอาไปขายทีเนี้ยมันก็จะง่ายขึ้น ดินมันก็จะแห้งเร็วขึ้นครับ ถ้าเราไม่เปิดให้อากาศมันเข้าไปในชั้นดินเนี่ย โอกาสที่ดินจะแห้งอ่ะมีไหมมีแต่มันใช้เวลานานครับ ผมก็เลยมาชักร่องเอาไว้อะนี่ เพื่อไม่ให้เสียเวลานะ มันมีเวลาต้องครึ่งวันครับ ลงทุนหน่อยฮะแต่การทำงานมันก็จะสบายขึ้น นี่ ชักร่องดึงสโลปฝั่งนี้ไว้ปั้นคูไว้ฮะ พอมารอบหลังปุ๊บเราก็ตักเลย ดินก็จะแห้งขึ้นนี่ขนาดมาชักร่องไว้ให้นะ น้ำยังซึมออกเลยฮะ แต่ก็ซึมออกน้อยกว่ารอบที่ผ่านมารอบที่มารอบแรกนี่โอ้โห ยังกระท่อน้ำประปาแตกล้วงปุ๊บน้ำออกมาเต็มเลยฮะ นู่นฮะ ขุดบ่อยาวครับบ่อลูกนี้ก็ ประมาณเกือบไร่หนึ่งเหมือนกัน แต่ไม่กว้างครับยาวฮะ เจ้าก้านยาวนี่ชอบอะไรยาวๆเนาะ เจอบ่อยาวอีกแล้วฮะ ไม่กว้างนะ แต่ยาวครับไปด้านหลังเจ้าก้านยาวอีกนู่นประมาณอีก 50-60 เมตรอ่ะ50 เมตรได้ฮะ น้ำก็เริ่มซึมมานะซึมมาเลยครับผมดีใจนะ แค่เห็นน้ำมันซึมออกมาได้นี่ผมดีใจอย่าให้มันอุ้ม อมไว้ในดินเลยฮะ ให้มันซึมออกมายิ่งเยอะยิ่งดีครับดินจะได้แห้งไวๆ แล้วหลังจากนั้นเดี๋ยวค่อยมาติดตามกันว่า เจ้าก้านยาวจะย้ายเข้ามาบ่อนี้อีกเมื่อไหร่ นี่มันมีเวลาเหลือไงครับผมก็เลยมาวางแผน ไว้ก่อนเพื่อไม่ให้เสียเวลาวันนี้ ไหนๆมันก็หกล้อดำก็ไม่ได้วิ่งแล้ววันนี้ สั่งหยุดวันหนึ่ง เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยวิ่งกันต่อ วันนี้สั่งหยุดมีเวลาก็เลยมาชักร่องไว้ฮะ ดินที่กองไว้นี่ก็เดี๋ยวก็แห้งครับ สภาพ โอ้ปลูกอ้อยกันทั่วหน้า นี่ มารอบนั้นขุดได้แค่นี้แหละฮะเป็นหลุม หลุมหน่อยๆบอกว่าโอ้ยไม่เอาไม่คุ้ม ดินเปียกเละการทำงานมันยาก ถอยทับก่อนดีกว่าช่วงนั้นนะที่ผมมานะ เนี่ยยังมีซึมเลยนะ ถ้าให้ทิ้งไว้นานๆ ก็ได้ แต่มันใช้เวลานาน ใช้เวลานานแล้วอีกอย่างหนึ่งแถวนี้ ผมไม่มีบ่อไง ได้บ่อลูกนี้ไร่หนึ่งก็เลย ต้องมาทำชักร่องเอาไว้ฮะ อย่าทิ้งคอยดูนะ ผมว่าให้ประมาณไม่เกินอาทิตย์หนึ่งหรอก แห้ง อาจจะมีชื้นอาจจะมีเปียกบ้างแต่ไม่ถึงขนาดนี้หรอก นี่ เริ่มนะบ่อลูกนี้มีโค้งด้วย กินจนอิ่ม ต้องแคะฟันสักหน่อย รอบที่แล้วนี่ขุดนี่ สโลปนี่ไม่ได้นะ ดินไหลแบะแบะแบะลงเลย เลยถอยทับครับรอบแรก เปิดไว้อย่างนี้นะฮะให้อากาศมันเข้าไปฮะดินมันก็จะแห้งเร็ว ปล่อยทิ้งไว้มันได้แต่ใช้เวลาฮะ นี่ การทำงานคือการลงทุนครับ ลงทุนแล้วมันคุ้มทำไปฮะ ถ้าคิดว่ามันคุ้มมาทำไปเลยฮะ ผลตอบแทนนะ มันคุ้มค่ากว่าที่เราลงทุนนี่ฮะ นี่กองไว้เลยกองไว้เลยมารอบหน้าก็ตักออกไปฮะ ตักออกไปแล้วค่อยมาขุดบ่อบ่อลูกนี้ไม่ลึกนะอยู่ประมาณ4 เมตร เจอแต่บ่อไม่ลึกครับ บ่อ ที่ผ่านมาก็4 เมตร 50บ่อนี้ก็ประมาณ4 เมตร แต่นี่เรายังขุดไม่ถึงนะ ขุดจะไม่ถึงความลึกที่เจ้าของต้องการนะแค่ชักร่องไว้ก่อนให้น้ำมันซึมมาก่อน ข้างล่างนี่แข็งดีฮะ แข็งดีฮะ ข้างล่างนี่แข็งเลยฮะ ซึมเฉพาะชั้นผิวดินนะชั้นบนครับประมาณ เมตรหน่อยๆอ่ะเป็นชั้นที่ ดินน้ำซึมออกมาฮะหลังจากนั้นลงไปแล้วก็ ไม่มีน้ำแล้วเป็นดินแข็งแล้ว ทำโค้งครับโค้ง ชักร่องไปพร้อมแต่งคูไปพร้อมครับมารอบหน้าก็ ตักอย่างเดียวครับตักอย่างเดียวเลย ไม่ต้องมาแต่งให้มันเสียเวลาเลย เป็นโค้งอะ โอ้โหเก็บสเนียบเลย อาจารย์ทุยผม ได้เท่าไหนก็เท่านั้นนะ พอให้หมดไปวันหนึ่ง ได้เท่าไหนเอาเท่านั้นได้มาขยับมาขนาดนี้ก็ถือว่า ผมพอใจแล้ว เดี๋ยวเราเปิดหน้าดินไปเรื่อยๆเรื่อยๆยังก็แห้งไปเรื่อยๆฮะ กว่าจะหมดวันนี้ก็ โอ้คงจะไปได้อีกประมาณ10 กว่าเมตรอะได้อยู่ เราจะไม่ทารุณลูกน้องนะเราจะทำงานตามเวลา เลทนิดๆหน่อยได้ แต่ถ้าไม่จำเป็นจริงๆก็5 โมงหน่อยๆผมก็เลิกแล้วเลิกทำงานแล้วฮะ นอกจากว่างานเร่งด่วนก็5 โมงครึ่ง อย่างช้าของทีมงานผมนะ ถ้าธรรมดาก็5 โมง 10 นาทีก็เลิกแล้วฮะ พักผ่อนกันแล้วฮะ นี่ข้างล่างนี่แข็งดีนะนี่ ขุดก็ไม่ค่อยจะเข้าเลยฮะนี่ข้างล่างฮะโอ้โหโอ้โหงัด ดินจะเปียกๆประมาณเมตรกว่าๆเองฮะชั้นล่างแข็งดีฮะ อาจารย์ทุยพยายามชักร่องให้ มัน slope เอียงลงมานี่ฮะ นี่จากตื้นๆจากเมตรมาเมตร50มา2 เมตรเรื่อยๆฮะ พยายามจะให้น้ำมันมาตกอยู่ฝั่งนี้เวลาเราสูบออก ก็สูบลงคลองเลยนี่ข้างๆเป็นคลองนะ ช่วงนั้นผมมาขุดนะน้ำมันเต็มคลองด้วยน้ำเลยซึมเข้ามา ที่มารอบแรกอะ น้ำมันซึมด้วยในคลองเนี่ยคลองน้อยๆข้างๆเนี่ย น้ำเต็มเลยนะตอนที่ผมมาขุดนะ แต่ตอนนี้ไม่มีแล้ว ไม่มีน้ำแล้วมีแต่ความชื้นนะ นี่กำลังเข้าเหลี่ยม ตามสภาพครับบ่อตามสภาพแต่ด้านทางนู้นนะทางด้านซ้ายผมน่ะจะตรงดิ่งเลย ด้านนี้ก็ตามสภาพครับคลองมันคดเคี้ยวไปยังไงก็ตามสภาพ ขุดติดใกล้ลำห้วยน้อยๆฮะ เอาไงเลยไง ขยับขยับหาเหลี่ยมหาเหลี่ยม โอ้เจอตอเจอตอ จะงัดตอออกให้เขาครับ มีการงัดตอไว้ให้ด้วย ความกว้างก็เข้ากับถนนนะฮะนี่ถนนรอบที่แล้วผมก็แต่งไว้เรียบร้อยแล้ว นี่ถนนฮะเรียบร้อยแล้ว รอบที่มารอบแล้วนะรอบที่แล้วที่มานะ เนี่ย ไปเรื่อยๆครับตามคลองเนี่ยนู่นจนถึงพุ่มไม้นู่นนะฮะ ยาวครับบ่อลูกนี้ยาว แต่ไม่กว้าง ถนนก็ทำทางให้6 ล้อวิ่งไปแล้วครับรอบแรก เดี๋ยวเราค่อยมาติดตามกันแล้วกันครับว่า ผมจะพาเจ้าก้านยาว มาขุดอีกเมื่อไหร่วันนี้เรามาชักร่องก่อนระบายน้ำก่อนครับ ทำให้ดินมัน แห้งลงกว่าเดิม ถึงมันจะเปียกก็ขอให้เปียกน้อยกว่าเดิมครับ เพื่อว่าการทำงานจะได้ง่าย รถไถก็ได้ดันง่ายฮะนี่ มาชักร่องไว้ก่อนระบายน้ำไว้ก่อน เดี๋ยวกลับมารอบในเดี๋ยวคอยติดตามครับมาแน่นอนครับลงทุนขนาดนี้แล้ว แต่ตอนไหนคอยติดตามเอาครับเดี๋ยวคลิปนี้ ผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันครับขอบพระคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมช่องของบุญรอดดั้มTeamครับสำหรับคลิปนี้บุญรอดกล่าวคำว่าสวัสดีครับ